ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
สวัสดีค่ะ พบกันอีกกับดิฉันจุไรลักษณ์มุกเชิด อาจารย์โมกิมาซามิ อาจารย์จุนจันทรัตน์กับรายการสนทนาภาษาญี่ปุ่นนิฮงโกโนไควะ เชิญอาจารย์โมกิกับอาจารย์จูนทักทายท่านผู้ฟังก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ 茂木まさみです。
สวัสดีค่ะ จุนจันทรัตน์です。
วันนี้เราจะมาฝึกสนทนาเกี่ยวกับการบอกจุดหมายปลายทาง การใช้ประโยคขอร้องแบบสุภาพ การใช้สำนวนในการเสนอแนะต่างๆ และการใช้คำวิเศษได้ถูกต้องตามสถานการณ์ คำศัพท์และสำนวนบางสำนวนเราอาจจะได้เคยศึกษามาแล้วในบทเรียนก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังมีบางสำนวนที่ยังไม่ได้ศึกษา เรามาฟังเนื้อหาไวยากรณ์ก่อนนะคะ
だいはち課、エメラルド寺院まで。
บทที่แปด วัดพระแก้ว
文型。
เนื้อหาไวยากรณ์
いち、ラチャパット大学からエメラルド寺院までどのぐらいかかりますか？
การใช้คาระมาเดะเป็นคำที่บอกจุดหมายปลายทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ส่วนโดโนกุไรคาคาริมัสกะเป็นสำนวนที่ถามถึงการใช้เวลา ซึ่งได้เรียนมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องเวลา ความหมายก็คือ จากมหาวิทยาลัยไปวัดพระแก้วใช้เวลาเท่าไหร่
に、バスでにじかんぐらいでしょう。
เดโชเป็นสำนวนแสดงการคาดคะเน กุไรหมายถึงประมาณ บัสเดเป็นการบอกวิธีการเดินทางหรือการโดยสารยานพาหนะต่างๆ ในที่นี้คือการโดยสารรถเมล์ ถ้าแปลตรงตัวก็คือ บัสเดโดยรถเมล์ นิจิคัง สองชั่วโมง กุไร ประมาณ เดโช น่าจะ แต่ในการพูดเราจะไม่พูดภาษาเช่นนั้น เราจะเรียงรูปประโยคในความหมายภาษาไทยว่า ถ้าไปรถเมล์ก็น่าจะประมาณสองชั่วโมง
さん、エメラルド寺院まで行ってください。
คำกริยาผันในรูปเตะฟอร์มแล้วตามด้วยกุดาไซ จะใช้กับรูปประโยคขอร้องแบบสุภาพ อิเตกุดาไซในที่นี้ก็คือการุณาไป มาเดะเป็นคำที่แสดงถึงจุดหมายปลายทาง เอมราลูโดจิอินมาเดะก็คือจนถึงวัดพระแก้ว ดังนั้นถ้าเราจะขอร้องให้เขาพาไปจุดหมายปลายทางที่ไหนก็จะพูดว่าเอมรารูโดจิอินมาเดะอิเตกุดาไซ กรุณาพาไปวัดพระแก้ว
よん、カメラを持って行った方がいいですよ。
ตาโฮกาอี้เป็นการแสดงความคิดเห็นในความหมายว่าทำแบบนี้น่าจะดีกว่า คำกริยาที่วางไว้หน้าสำนวนนี้จะกระจายอยู่ในรูปตะฟอร์ม ข้อสังเกตก่อนหน้าคำกริยาที่แสดงความหมายหลักของประโยคนี้มีคำกริยาอีกตัวซ้อนอยู่ในรูปเตะฟอร์มคือคำว่าโมเตะเมื่อใช้ซ้อนกับคำกริยาตัวอื่นเช่นโมเตะอิคุก็จะใช้ในรูปของความหมายว่านำไป แต่ถ้าเป็นโมเตะคุรุก็จะใช้ในความหมายว่านำมา ความหมายของประโยคนี้คือการเสนอแนะให้นำกล้องถ่ายรูปไปด้วยก็จะดีนะ
ご、ずいぶん立派ですね。
รูปประโยคนี้เป็นการใช้คำวิเศษขยายความ เช่นเดียวกับภาษาไทย ถ้าใช้คำคุณศัพท์บอกคุณลักษณะธรรมดาทั่วไป เช่น สวย ดี หล่อ แต่เมื่อใช้กับการสนทนา ก็มักจะต้องมีคำวิเศษเข้ามาขยายให้เกิดความรู้สึก เหมือนกับการใส่สีตีไข่ และภาษาพูดของวัยรุ่นในยุคปัจจุบันยิ่งชัดเจนมากขึ้น เช่นสวยมากมาก หล่อสุดๆ ดีเลิศประเสริฐศรี แต่คำวิเศษของภาษาญี่ปุ่นนั้นจะมีคำบางคำนำมาใส่เพื่อขยายความให้ประโยคนั้นชัดเจนขึ้น ซุยบุญ ความหมายตรงตัวคือมาก การให้ความหมายภาษาไทยก็ต้องขึ้นกับบริบทที่สนทนา ในบทเรียนนี้เป็นการสนทนาเกี่ยวกับวัดพระแก้ว ดังนั้นดิฉันจึงให้ความหมายของประโยคซุยบุญริปปะเดสเนว่าสวยจังเลย คราวนี้เรามาฟังบทสนทนาหลัก ฝึกออกเสียงคำศัพท์ สำนวน และฝึกไวยากรณ์ พร้อมกับฝึกสนทนาตามสถานการณ์ที่กำหนดให้กันนะคะ
会話。
การสนทนาเกี่ยวกับสถานที่ที่น่าสนใจ
ラチャパット大学からエメラルド寺院までどのぐらいかかりますか？
よくわかりませんが、バスでにじかんぐらいでしょう。
にじかんですか。じゃあ、タクシーで行きましょう。
エメラルド寺院はきれいですから、カメラを持って行ったほうがいいですよ。
はい、持って行きます。あ、タクシーが来ました。
エメラルド寺院まで行ってください。
あそこはエメラルド寺院ですか？
はい、そうです。
ずいぶん立派ですね。
すみません。ここで止めてください。どうもありがとう。
เรามาฟังบทสนทนาหลักเกี่ยวกับวิธีการเดินทางกันก่อน ก็จะทำให้เข้าใจไวยากรณ์เพิ่มขึ้นนะคะ
会話。ラチャパット大学からエメラルド寺院までどのぐらいかかりますか？
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏไปถึงวัดพระแก้วใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
よくわかりませんが、バスでにじかんぐらいでしょう。
ไม่ทราบเลยค่ะ แต่คาดว่าถ้าขึ้นรถเมล์คงประมาณสองชั่วโมง
にじかんですか。じゃあ、タクシーで行きましょう。
สองชั่วโมงเหรอคะ ถ้างั้นไปแท็กซี่กันเถอะ
エメラルド寺院は綺麗ですから、カメラを持って行った方がいいですよ。
เพราะว่าวัดพระแก้วสวยมาก ควรจะนำกล้องไปด้วยจะดีกว่านะ
はい、持って行きます。あ、タクシーが来ました。
ค่ะ เอามาด้วย อ้าว รถแท็กซี่มาแล้ว
エメラルド寺院まで行ってください。
ไปวัดพระแก้วค่ะ
あそこはエメラルド寺院ですか？
โน่นคือวัดพระแก้วใช่ไหมคะ
はい、そうです。
ใช่ค่ะ
ずいぶん立派ですね。
สวยจังเลยค่ะ
すみません。ここで止めてください。どうもありがとう。
ขอโทษค่ะ กรุณาจอดตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมาก
言葉。
คำศัพท์
どのぐらい、どのぐらい。
ประมาณเท่าไหร่
よく、よく。
มาก
エメラルド寺院、エメラルド寺院。
วัดพระแก้ว
タクシー、タクシー。
รถแท็กซี่
カメラ、カメラ。
กล้องถ่ายรูป
あそこ、あそこ。
ทางโน้น
ここ、ここ。
ที่นี่
ずいぶん、ずいぶん。
มาก
立派な、立派な。
สง่างาม
わかる、わかる。
เข้าใจ
かかる、かかる。
ใช้เวลา
持つ、持つ。
ถือ นำมา
来る、来る。
มา
止める、止める。
จอด
表現。
สำนวน
から、まで、から、まで。
จาก ถึง
まで行ってください。まで行ってください。
กรุณาไป เป็นการบอกจุดหมายปลายทาง
持って行った方がいいですよ。持って行った方がいいですよ。
กรุณานำไปก็จะดีนะ
練習。
แบบฝึกหัด
いち、文型練習。
แบบฝึกหัดไวยากรณ์
A。
การแสดงความคิดเห็น
ずいぶんですね。
ไวยากรณ์นี้จะอยู่ในเนื้อหาไวยากรณ์ข้อท้ายๆ แต่ลำดับความยากง่ายในการทำความเข้าใจค่อนข้างง่ายที่สุด จึงนำมาไว้เป็นการฝึกข้อแรก เพื่อให้ผู้ฟังได้อยากฟังข้อต่อๆไป ในแบบฝึกนี้เป็นการใช้คำวิเศษ ซุยบุญ เติมไว้หน้าประโยค และผู้แสดงความคิดเห็นได้เลย ฟังประโยคตัวอย่าง และใช้ไวยากรณ์ตามโจทย์นะคะ
例、高いペン。
ずいぶん高いペンですね。
いち、大きい赤ちゃん。
ずいぶん大きい赤ちゃんですね。
に、厳しい先生。
ずいぶん厳しい先生ですね。
さん、難しいテスト。
ずいぶん難しいテストですね。
よん、高い時計。
ずいぶん高い時計ですね。
ご、遠い国。
ずいぶん遠い国ですね。
B。
การบอกจุดหมายปลายทาง
まで行ってください。
แบบฝึกนี้เป็นรูปประโยคขอร้องแบบสุภาพ และเป็นการบอกจุดหมายปลายทาง โดยการใช้คำนามบอกสถานที่ตามด้วย มาเดะอิเตกุดาไซ เช่นจะบอกว่ากรุณาไปวัดพระแก้ว ก็จะพูดว่า เอมราลูโดจีนมาเดะอิเตกุดาไซ ฟังประโยคตัวอย่างแล้วใช้ไวยากรณ์ตามโจทย์นะคะ
例、エメラルド寺院。
エメラルド寺院まで行ってください。
いち、王宮前広場。
王宮前広場まで行ってください。
に、スワンナプーム空港。
スワナプーム空港まで行ってください。
さん、カオサン。
カオサンまで行ってください。
よん、ホテル。
ホテルまで行ってください。
ご、ワットアルン。
ワットアルンまで行ってください。
シー。
การเสนอความคิดเห็น
た方がいいですよ。
แบบฝึกนี้จะเป็นการฝึกใช้สำนวน ตะโฮกาอิเดโช ในการแสดงความคิดเห็น ข้อควรระวังของแบบฝึกนี้ก็คือ โจทย์จะให้คำกริยาอยู่ในรูปพจนานุกรม ดังนั้นผู้ฟังต้องผันคำกริยานั้นให้อยู่ในรูปตะฟอร์ม แล้วจึงนำไปใช้กับสำนวน ตะโฮกาอิฟังประโยคตัวอย่าง แล้วฝึกการใช้ไวยากรณ์จากโจทย์ต่อไปนี้ค่ะ
例、カメラ、持っていく。
カメラを持って行ったほうがいいですよ。
いち、ジム、運動をする。
ジムで運動をしたほうがいいですよ。
に、薬、飲む。
薬を飲んだほうがいいですよ。
さん、野菜、食べる。
野菜を食べたほうがいいですよ。
よん、お礼、言う。
お礼を言ったほうがいいですよ。
ที่นี่
ご、
สถานีวิทยุศึกษา
漢字、
กระทรวงศึกษาธิการ
覚える。
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบเอฟ
漢字を覚えたほうがいいですよ。
เอ็มความถี่เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ดับเบิลยู
に、
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เอ็มโออีเรดิโอไทย
会話練習。
ดอท เน็ต
ฝึกสนทนาตามสถานการณ์ที่กำหนดให้
A。
สถานการณ์ การบอกจุดหมายปลายทาง ในสถานการณ์นี้จะไปชมพระที่นั่งวิมานเมฆ
模擬、ビクトリーモニュメントからウィマンメーク宮殿まで。
จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถึงพระที่นั่งวิมานเมฆ
トゥクトゥク。
รถตุ๊กตุ๊ก
順、バスで。
โดยรถเมล์
いちじかん。
หนึ่งชั่วโมง
立派な。
สวยหรืองดงาม คราวนี้เราจะมาฝึกสนทนากันโดยเลียนแบบจากบทสนทนาหลักนะคะ สถานการณ์ของเราก็คือจะไปเที่ยวชมพระที่นั่งวิมานเมฆ ดังนั้นก็จะมาฝึกสนทนากันถึงพระที่นั่งวิมานเมฆ ดิฉันจะพูดภาษาไทย แล้วท่านผู้ฟังลองนึกประโยคภาษาญี่ปุ่นนะคะ บทสนทนา จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปถึงพระที่นั่งวิมานเมฆใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ビクトリーモニュメントからウィマンメーク宮殿までどのぐらいかかりますか？
ไม่ทราบเลยค่ะ แต่คาดว่าถ้าขึ้นรถเมล์คงประมาณหนึ่งชั่วโมง
よくわかりませんが、バスでいちじかんぐらいでしょう。
หนึ่งชั่วโมงเหรอคะ ถ้างั้นไปรถตุ๊กๆกันเถอะ
いちじかんですか。じゃあ、トゥクトゥクで行きましょう。
เพราะว่าพระที่นั่งวิมานเมฆสวยมาก ควรจะนำกล้องไปด้วยจะดีกว่านะ
ウィマンメイク宮殿は綺麗ですから、カメラを持っていた方がいいですよ。
ค่ะ เอามาด้วย อ้อ รถตุ๊กๆมาแล้ว
はい、持って行きます。あ、トゥクトゥクが来ました。
ไปพระที่นั่งวิมานเมฆค่ะ
ウィマンメイク宮殿まで行ってください。
โน่นคือพระที่นั่งวิมานเมฆใช่ไหมคะ
あそこはウィマンメイク宮殿ですか？
ใช่ค่ะ
はい、そうです。
สวยจังเลยนะคะ
ずいぶん立派ですね。
ขอโทษค่ะ กรุณาจอดตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมาก
すみません。ここで止めてください。どうもありがとう。
ก่อนที่ท่านผู้ฟังจะฟังสถานการณ์ต่อไป ดิฉันอยากให้ท่านผู้ฟังได้ฟังบทสนทนาการไปเที่ยวพระที่นั่งวิมานเมฆอีกครั้งค่ะ บทสนทนา
ビクトリーモニュメントからウィマンメーク宮殿までどのぐらいかかりますか？
よくわかりませんが、バスでいちじかんぐらいでしょ
いちじかんですか。じゃあ、トゥクトゥクで行きましょう。
う。ウィマンメイク宮殿は綺麗ですから、カメラを持っていた方がいいですよ。
はい、持って行きます。あ、トゥクトゥクが来ました。
ウィマンメイク宮殿まで行ってください。
あそこはウィマンメイク宮殿ですか？
はい、そうです。
ずいぶん立派ですね。
すみません。ここで止めてください。どうもありがとう。
B。
การบอกจุดหมายปลายทาง ในสถานการณ์นี้จะไปชมเมืองโบราณ
模擬。プラトナームからアンシエントサイアムまで。
จากประตูน้ำถึงเมืองโบราณ
タクシー。
รถแท็กซี่
順。バスで。
โดยรถเมล์
にじかん。
สองชั่วโมง
広い。
กว้าง คราวนี้เราจะมาฝึกสนทนาเกี่ยวกับการจะไปชมเมืองโบราณ ดิฉันจะพูดภาษาไทย และให้ท่านผู้ฟังฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นนะคะ บทสนทนา จากประตูน้ำไปถึงเมืองโบราณใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
プラトナームからアンシエントサイアムまでどのぐらいかかりますか？
ไม่ทราบเลยค่ะ แต่คาดว่าถ้าขึ้นรถเมล์คงประมาณสองชั่วโมง
よくわかりませんが、バスでにじかんぐらいでしょう。
สองชั่วโมงเหรอคะ ถ้างั้นไปแท็กซี่กันเถอะ
にじかんですか。じゃあタクシーで行きましょう。
เพราะว่าเมืองโบราณสวยมาก ควรจะนำกล้องไปด้วยจะดีกว่านะ
アンシェントサイアムは綺麗ですから、カメラを持って行った方がいいですよ。
ค่ะ เอามาด้วย อ้อ รถแท็กซี่มาแล้ว
はい、持って行きます。あ、タクシーが来ました。
ไปเมืองโบราณค่ะ
アンシェントサイアまで行ってください。
โน่นคือเมืองโบราณใช่ไหมคะ
あそこはアンシエントサイアムですか？
ใช่ค่ะ
はい、そうです。
กว้างจังเลยค่ะ
ずいぶん広いですね。
ขอโทษค่ะ กรุณาจอดตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมาก
すみません。ここで止めてください。どうもありがとう。
คราวนี้ท่านผู้ฟังลองฟังการสนทนาของอาจารย์โมกิกับอาจารย์จูนในการไปชมเมืองโบราณอีกครั้งนะคะ บทสนทนา
プラトナームからアンシエントサイアムまでどのぐらいかかりますか？
よくわかりませんが、バスでにじかんぐらいでしょう。
にじかんですか。じゃあタクシーで行きましょう。
アンシェントサイアムはきれいですから、カメラを持って行った方がいいですよ。
はい、持って行きます。あ、タクシーが来ました。
アンシェントサイアムまで行ってください。
あそこはアンシエントサイアムですか？
はい、そうです。
ずいぶん広いですね。
すみません。ここで止めてください。どうもありがとう。
ท่านผู้ฟังคะ หากท่านผู้ฟังอยากจะฝึกสถานการณ์ในการสนทนาเกี่ยวกับเรื่องต่างๆให้คล่องขึ้น ก็ลองสมมุติสถานการณ์เองว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ไปโดยอะไร ใช้เวลาเท่าไหร่ สถานที่นั้นเป็นอย่างไร โดยแทนที่คำศัพท์คล้ายๆกับสถานการณ์ที่กำหนดให้ก็จะดีค่ะ วันนี้คณะของเราก็จะนำเพลงเก่าๆมาฝากเหมือนกับที่สถานการณ์ที่เราไปเที่ยวเมืองโบราณ ไปเที่ยวพระที่นั่งวิมานเมฆ ไปเที่ยวสถานที่สำคัญสำคัญ เพลงนี้ท่านผู้ฟังฟังแล้วก็คงจะพอจำได้ว่าเป็นเพลงเก่าสมัยไหน ลอง ของเพลงนั้นเคยเป็นละครที่ฮิตติดอันดับในสมัยหนึ่งของญี่ปุ่น เนื้อเรื่องน่าจะคล้ายๆกับเรื่องสาวเครือฟ้าของไทย พอพูดถึงละครเรื่องสาวเครือฟ้า ท่านผู้ฟังก็คงจะเดาออกนะคะว่า พระเอกของเรื่องนี้เป็นนายทหารหนุ่มจากกรุงเทพย้ายไปปฏิบัติราชการณดินแดนทางภาคเหนือ และได้พบรักกับสาวเหนือ ชื่อว่าเครือฟ้า แต่ความรักของเครือฟ้ารู้สึกว่าจะไม่สมหวัง คล้ายกับโจโจซังซึ่งพบรักกับทหารชาวต่างชาติที่เดินทางมายังดินแดนอาทิตย์อุทัย เมื่อโจโจซังไม่สมหวังในความรัก เธอจึงฆ่าตัวตายด้วยวิธีฮาราคิรี ฟังดูแล้วเศร้านะคะ วันนี้จึงไม่ได้วิเคราะห์ภาษา แต่มาวิเคราะห์ละครไทยกับละครญี่ปุ่น ก็ถือเป็นการศึกษาวัฒนธรรมก็แล้วกันค่ะ เวลาสำหรับรายการสนทนาภาษาญี่ปุ่นนิฮงโกะโนะไควะของเราในวันนี้ก็หมดลงอีกแล้ว อาจารย์โมกิ อาจารย์จูและดิฉัน ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
さようなら。
さようなら。
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต